ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการล็อกอินนะครับเข้าใช้ พี ซี นะครับสำหรับการยืนยัน ทู เอฟ เอ ของตัวระบบ เอ็ม ที เอส TFEX เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับที่ตัวโปรแกรมเทรดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในหน้าจอเนี่ยโปรแกรมเทรดจะมีช่องเพิ่มขึ้นมานะครับ จากเดิมที่เราจะกรอกแค่ user password นะครับ แล้วก็เลือกเป็น server ในส่วนของตัวที่เป็น account live นะครับ คราวนี้จะมี one time password ขึ้นมาอ่าตรงนี้เราจะไปเอาได้จากในส่วนของตัวมือถือนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวมือถือจะเอามายังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรากดเข้าไปที่โปรแกรมเทรดของในส่วนของตัวมือถือก่อนนะครับ ที่เราได้ทำการยืนยันตัวตนไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดที่ลูกกุญแจเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นรหัสสี่หลักตัวนี้ที่เราเคยลงไว้ตอนยืนยันตัวตนเราก็กดล็อกอินเข้าไปนะครับ เราจะได้ตัวเลขหกหลักขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็เอาหกหลักตัวนี้มากรอกนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็กดล็อกอินเข้าไปในโปรแกรมเทรดที่ พี ซี เราก็สามารถเทรดได้ตามปกตินะครับอันนี้คือวิธีการในส่วนของการที่จะใช้เทรดด้วยระบบ พี ซี นะครับ เราต้องไปเอาตัวหกหลัก โอ ที พี จากระบบมือถือที่เป็นโปรแกรมที่เราได้ทำการยืนยันตัวตนไว้นะครับ